สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอการทดสอบสาร CBD หรือคานาบิไดออลในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะ ในส่วนของสาร CBD จะมีการสกัดมาจากต้นของกัญชง ซึ่งเป็นต้นกัญชงเพศเมียค่ะ โดยในส่วนของสกุลของตัวต้นกัญชงจะเป็น Cannabis sativa หรือ Cannabis indica ค่ะ ในส่วนของสองสกุลนี้เราจะสกัดมาจากตัวของก้านใบ และช่อดอกของตัวกัญชงค่ะ โดยสรรพคุณของสาร CBD อะค่ะ จะเป็นในส่วนของโครงสร้าง แล้วก็ในส่วนของสรรพคุณทางยา ซึ่งคล้ายกับตัวของ CBD ในผลิตภัณฑ์กัญชง และกัญชาจะมีคุณสมบัติคล้ายกันค่ะ
ปัจจุบัน CBD มีการนำมาใช้ในการรักษาโรคและบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆ เนื่องจากมีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจ ได้แก่การทำงานฟื้นฟูระบบสมอง กระตุ้นการทำงานของระบบสุขภาพร่างกาย ทำให้ผู้ป่วยอยากอาหารมากขึ้น ลดความวิตกกังวล ช่วยให้หลับได้สบายขึ้น ลดความเจ็บปวด แต่ CBD ไม่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาท ฉะนั้นการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีสารดังกล่าว จึงไม่ทำให้จิตใจเลื่อนลอย ไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรงใดๆ
ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ได้มีการประกาศการใช้พืชกัญชงในเชิงพาณิชย์ และได้มีผลประกาศบังคับใช้ตามประกาศฉบับนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ โดยในภาคอุตสาหกรรมเมื่อมีการประกาศใช้ในการปลดล็อกของผลิตภัณฑ์กัญชงแล้ว ก็มีการตื่นตัวในการที่จะนำสารจากกัญชงนี้เข้ามาผสมพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มโดยที่อย.ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับต่างๆ เพื่อควบคุมผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มอยู่แล้ว แต่มีการออกประกาศเพิ่มเติมเพื่อรองรับผลิตภัณฑ์กัญชง ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ในอนาคตเพิ่มมากขึ้นค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์บริการกองผลิตภัณฑ์อาหารและวัสดุสัมผัสอาหารได้ดำเนินการพัฒนาวิธีทดสอบหาปริมาณสาร CBD ในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสำเร็จรูป และพร้อมเปิดรับบริการให้แก่ลูกค้าผู้ประกอบการที่ต้องการหาปริมาณสารสกัดกัญชงในเครื่องดื่ม โดยงานดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของบริการบริหารโครงการเชิงรุก ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรและการดำเนินงานด้วยความรวดเร็ว ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบัน โดยโครงการเน้นการทำงานบูรณาการทั้งทางหน่วยงานสังกัดและหน่วยงานภายนอก เพื่อต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่กระบวนการผลิต และการทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่มีสาร CBD เป็นส่วนประกอบ
ขอแนะนำเครื่องของตัว ยู เอช พี แอล ซี อะค่ะ เป็นตัวในการตรวจวัดสัญญาณของสาร CBD ค่ะ โดยการทำการเคลื่อนที่ผ่านตัว Stationary Phase และตัว Mobile Phase ซึ่งเป็นสารเคลื่อนที่ และเกิดการแยกที่ตัวคอลัมน์ค่ะ เมื่อผ่านเข้าสู่ Detector จะทำการวัดสัญญาณของสาร CBD ให้ออกมาเป็น Peak Area แล้วเราทำการคำนวณค่าเทียบกับกราฟมาตรฐานค่ะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะคะ โดยทำการวิเคราะห์สารเช่นเดียวกันกับตัว ยู เอช พี แอล ซี ค่ะ แต่ในส่วนนี้จะมีการสามารถที่จะ confirm ในตัวของมวลของสารที่เราทำการวิเคราะห์ได้ว่าเป็นสารที่เราสนใจจริงหรือไม่อะค่ะ การทดสอบสาร CBD เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของกองผลิตภัณฑ์อาหารและวัสดุสัมผัสอาหาร ซึ่งเรามีการให้บริการวิเคราะห์ทดสอบหลายด้าน ทั้งทางด้านความปลอดภัยอาหารและคุณค่าทางโภชนาการ เช่นการหาสารปนเปื้อนพวกโลหะหนัก วัตถุเจือปนอาหารเพื่อป้องกันอาหารเน่าเสีย เช่นกรดเบนโซอิก กรดซอร์บิก วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่นไซคาเมต แซคคาริน หญ้าหวาน การทดสอบความปลอดภัยในวัสดุสัมผัสอาหาร เช่น บี พี เอ เมลามีน โลหะหนักปนเปื้อนในภาชนะบรรจุ นอกจากนี้ห้องปฏิบัติการยังมีการพัฒนาเพื่อทดสอบรายการใหม่ๆเสมอ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค รวมทั้งกำลังพัฒนาวิธีการทดสอบหาสาร ที เอช ซี ซึ่งเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกัญชงและกัญชา หากมีความสนใจที่จะรับบริการต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ขอบคุณค่ะ